ในที่สุดก็ถึงคราวโชว์ข่าวน่ายินดีของพะเพื่อนชุติมณฑ์สกุลไทย ลูกสาวสุดเลิฟของแม่อุ๊มณฑ์ลัชชาสกุลไทย หลังจากแต่งงานมาสักพัก ในที่สุดก็ปั๊มทายาทสำเร็จสมใจ ว่าที่คุณยายอุ๊อดใจแทบไม่ไหวอยากตะโกนดังๆว่าจะเป็นคุณยายแล้วจ้า หลังจากแม่อุ๊ทนอุบข่าวนี้ยังไม่อวดชาวเน็ตว่าตัวเองกำลังจะเป็นคุณยาย เพราะถือเคล็ดให้ครบ 3 เดือนก่อน ในที่สุดก็ได้เวลาประกาศข่าวดี พร้อมกันทั้งใน IG ของสาวพะเพื่อนและ IG ของแม่อุ๊ว่าตอนนี้กำลังมีข่าวดีที่อยากอวดโซเชียล งานนี้นอกจากคุณยายจะตื่นเต้นแล้ว ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะยังไม่ทันรู้เพศลูก แต่เตรียมพร้อมให้ลูกน้อยเรียบร้อย งานนี้ Celebonline ขอแสดงความยินดีด้วย